สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะพาไปโซโล่ raid โกโจนะครับผมหรือว่า raid Six Eye นะครับ raid ที่เป็น raid ใหม่ล่าสุดนะแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำครั้งที่สองแล้วนะหรือว่าพี่จะเรียกว่าเป็นเซตที่สองแล้วกันนะครับเป็นเซตที่แบบประหยัดขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าเซตแรกที่พี่ทำเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ตัวเทพเงานะครับเทพเงาผู้หญิงนะแล้วก็แอสตานะครับแล้วก็ตัวนักธนูจากพัมกินสีสีส้มนะพัมกินหนึ่งนะใครอยากดูคลิปนั้นก็ไปหาดูในช่องได้เลยนะครับผมนะเซตที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์มาแปะไว้ใน description ให้ด้วยนะสำหรับเซตที่หนึ่งแต่ว่าเซตที่สองในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเซตที่ประหยัดนะครับเพราะว่าประหยัดยังไงนะครับมาดูเลยนะครับตัวที่เราใช้เนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับผมนี่เลยมิคาสะนะครับใส่ออฟลุงนะครับเวลร้อยเจ็ดสิบห้าตัวนี้หาสุ่มจากตู้แซดได้เลยนะครับตีติดเลือดไหลนะครับผมเป็นธาตุ Holy นะครับเนาะตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้ครับโคนันจากการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับเวลร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนกันใส่ออฟระยะสี่สิบนะครับเป็นธาตุ Holy เหมือนกันเนาะก็คือตัวเนี้ยมันจะตีแอร์ด้วยนะครับตัวนี้มันจะตีแอร์ด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่จากตู้แซดเหมือนกันนะจะว่าใหม่ก็ได้นะเออแล้วก็ตัวเงินของเราก็จะเป็นไอจังนะครับเพราะว่าไม่ต้องไม่ได้ใช้ Speed Wagon ก็ผ่านเหมือนกันนะไอจังเวลร้อยเจ็ดสิบห้าใส่ออฟลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หนวดดำนะครับนี่เลยเวลร้อยเจ็ดสิบห้าจริงๆเวลเท่าไหร่ก็ได้นะใส่ออฟหนวดดำนะครับใครไม่มีหนวดดำก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับนี่นะครับตัวนี้นะเจ็ดดาวนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้นะดีเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปหาออฟหนวดดำนะไม่มีออฟมันก็เล่นได้แหละจริงๆนะครับแต่ว่ามีออฟมันก็ดีนะเพราะว่ามันจะลด cooldown ให้เราสองวิ เนาะประมาณนี้โอเคถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดแต่ละ wave นะครับพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นไปพร้อมกันได้เลยนะครับปะตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน Adventure นะครับผมให้เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นด่านแรกนะครับ Six Eye Raid นะครับไปเลยนะครับผมจัดไป Let's go โอเคครับผมวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน raid โกโจหรือว่า Six Eye Raid นะผมก็นี่นะครับจุดเกิดมันจะอยู่ตรงนี้นะดูเมาส์พี่นะตรงนี้นะครับเมาส์ตรงนี้นะจุดเกิดมอนนะครับแล้วก็ตัวเรายืนตรงนี้ขนานกันนะครับเนาะให้เราเลือกเป็น normal นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราวางตัวไอจังครับตรงนี้ก็ได้วางประมาณนี้นะครับหันหน้าพี่ชอบหันหน้าแบบนี้นะมาเล่นง่ายนะครับเอาวางตรงนี้แล้วกันตรงนี้ปุ๊บวางไอจังตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับผมในช่วงแรกเนี่ยก็อัพไอจังไปก่อนนะก่อนขึ้น wave สามนะครับไอจังอยู่ขั้นสามนะครับเนาะอ่ะใครมีคูณสามก็ใช้คูณสามไปเลยใครมีคูณสองก็คูณสองพอนะครับ มา อัพไอจังให้ได้ถึงขั้นที่สามเนาะก็อย่าพลาดนะครับตรงนี้นะครับอย่าพลาดนะ อ่าอัพไปแล้วหนึ่งทีนะครับ อันนี้ขาดอีกนิดนึงนะมันจะอัพได้นะต้องต้องอัพนะต้องกดอัพนะถ้ามันขึ้น clear wave มันจะอัพได้อีกทีนึงนะครับ อัพดิอัพดิอ่าโอเคจากนั้นนะครับผมปรับเป็นคูณหนึ่งก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไอ้นี่เลยนะครับเปิด auto buff ไปเลยนะ auto buff ปุ๊บแล้วก็อัพไอจังอีกหนึ่งทีนะผมนะ อ่าแล้วก็วางโคนันนะครับผมวางโคนันก็วางตรงนี้นะครับโคนันปุ๊บวางตรงนี้ไปเลยนะครับโคนันนะ โอเคต่อไปนะครับ wave ที่สี่ทำอะไรนะครับอ่า wave สามเสร็จแล้วใช่ไหม wave สี่ก็อัพไอจังสองทีใช่ปะเอ้ยอัพไอจังหนึ่งทีนะครับไอจังอยู่ขั้นที่ห้านะครับ wave สี่นะ อ่าไอจังอยู่ขั้นที่ห้าไปนะครับเล่นไปชิวๆนะครับ ต่อไปนะครับผม wave ห้าไอจังอยู่ขั้นที่หกนะครับอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะเป็นฟาร์มเงินนะตอนนี้เป็นฟาร์มเงินนะครับ โอเคต่อไปนะครับ wave ที่หกใช่ไหม wave ที่หกเนี่ยไอจังจะอยู่ขั้นที่แปดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะอัพได้อีกหนึ่งทีนะครับเนี่ยเราจะต้องต้องอัพให้ได้นะอันเนี้ยขั้น หกพันแปดร้อย นะครับต้องอัพให้ได้นะเดี๋ยวมันขึ้นเคลียร์ wave อาจจะอัพได้อยู่นะครับใครไม่มั่นใจก็คลิกรัวๆไว้ก็ได้นะ อ่าโอเคอัพได้แล้วนะครับต่อไป wave ที่เจ็ดนะครับผมนะไอจังเราจะอยู่เก้านะครับ แล้วก็วางมิคาสะสี่ตัวนะผมก็วางบริเวณนี้ก็ได้นะครับวางบริเวณสี่ตัวนะ โอเค ต่อไปนะครับ wave แปดไอจังอยู่สิบนะครับ อ่าโอเค wave เก้าไอจังอยู่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็วางมิคาสะเพิ่มอีกสี่ตัวนะครับที่ wave เก้า ก็วางไปนะ ไม่มีอะไรนะสี่ตัววางไปเลยชิวๆ wave สิบไอจังอยู่สิบสอง อ่า ต่อไปนะครับผม wave สิบเอ็ดใช่ไหมไอจังอยู่สิบสามนะครับ แล้วก็เอามาอัพโคนันนะครับหนึ่งทีนะครับ โคนันเนี่ยอัพทีเดียวก็ตีแอร์แล้วนะคือโคตรดีอ่ะ <laughs> ต่อไปนะผม wave สิบสองก็เป็นไอจังนะครับ wave สิบสองก็ลงไอจังนะครับ หนึ่งที wave สิบสามก็ลงไอจังนะครับแทบจะไม่มีอะไรให้ทำเลยนะเนี่ย <laughs> ลงไอจังลงไออย่างเดียวเลยเนี่ยลงไออย่างเดียวโคตรชิลอ่ะชุดเนี้ย อ่ะ wave สิบสามใช่ไหมไออยู่สิบหกก็สองทีนะครับอืม ต่อไปนะครับ wave สิบสี่ไอจังก็จะอยู่สิบเจ็ดนะ แล้วก็เอ่อโคนันอยู่อีกหนึ่งทีนะครับโคนันหนึ่งทีนะครับอัพไปสิบเจ็ดนะแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นสี่เรานะครับมาลงโคนันนะตรงนี้ปึ้งนะ wave สิบห้าก็ลงโคนันนะครับ เนี่ยลงได้หนึ่งทีนะมันจะลงได้ขั้นเก้าหมื่นได้อีกหนึ่งขั้นหนึ่งนะครับโคนันเรานะ โอเค wave สิบหกโคนัน max นะครับ wave สิบหกโคนัน max นะ อ่า แล้วก็ไปวางหนวดขาวสองตัวนะครับตรงนี้นะครับ ปรับเป็นลาสตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าไม่ต้องปรับก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้วางสองตัวอัพ max ไปเลยนะครับเนาะ แล้วก็สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเนี่ยเราจะอัพมิคาสะสี่ตัวได้เป็นขั้น max นะครับสิบเจ็ดถึงสิบเก้านะ wave สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ก็อัพเป็นสองตัวหน้านี้ก็ได้นะครับสองตัวหน้านะอัพ max ไปเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้นะสี่ตัวหน้าจะว่าไงดีตรงเนี้ย max ไปนะแล้วก็ตรงนี้นะครับ max ไปนะ อ่ะรอเงินก่อนนะเงินไม่ทันนะ อ่ะโอเค ตัวหนึ่งมันก็ประมาณแสนสองนะมิคาสะเนี่ยตัวหนึ่งมันประมาณแสนสองอ่ะแสนหนึ่งแสนสองอ่ะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเงินที่เหลือสามหมื่นเจ็ดก็ไปลงมิคาสะพวกนี้ก็ได้ครับเนี่ยแบ่งๆลงไปตัวละสองสามทีก็ปั๊บไปนะครับตัวนี้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็น่าจะจบแล้วก็น่าจะจบแล้วนะผมโคนันเราเนี่ยตีแรงมากนะครับ แล้วก็ตัว skill เนี่ยเปิด auto ไปเลยก็ได้นะครับ skill เนี่ย มันจะเป็น skill การระเบิดนะครับระเบิดนะระเบิดมอนที่อยู่ในวงก็คือ damage ตรงเนี้ย สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเนี่ยของโคนันอ่ะก็คือคูณสามหรือคูณสี่เข้าไปอ่ะต่อการกด skill หนึ่งครั้งอะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยบอสซุคุนะนะครับเดินออกมาแล้วนะครับผมเดินออกมาแล้วเลือดประมาณ เลือดอยู่ประมาณเก้านะ เก้า บี หรือ เก้าจุดห้า นะดูไม่ทันนะจำไม่ได้แล้ว เก้า หรือ เก้าจุดห้า บี นะประมาณนี้นะโอเคในช่วงนี้นะครับผมก็ปล่อยให้เจ้าโคนันกับไอ้นี่นะครับเนี่ยมิคาสะนะมิสกะ <laughs> มิคาสะเนี่ยมันเต็มวงเลยนะดูดิเห็นปะ มันเต็มวงนะคือไปตรงไหนก็ตีโดนหมดนะครับมิคาสะคือแบบดูดิ เห็นปะ ระยะมันได้ทั้ง map เลยนะแต่ว่าโคนันอ่ะระยะไม่ได้นะครับโคนันระยะได้แค่ประมาณเนี้ยประมาณแถวๆนี้เองเนี่ยจะหลุดระยะของโคนันก็จะเป็นหน้าที่ของมิคาสะแล้วนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมพี่ขออนุญาต speed คูณห้าในตรงนี้นะครับขอใช้ speed คูณห้าแล้วก็เดี๋ยวตัดไปเจอกันช่วงท้ายเลยว่าเราใช้เวลาทั้งหมดในการลงเนี้ยกี่วินาทีนะครับเนาะ เออถ้าเกิดว่าตรงนี้เราเปิด auto active ไปนะทุกคนให้เราปิดก่อนนะครับผมเพราะว่าไอตัวเนี้ยซูคุนะบอสมันไม่ได้อยู่ในระยะนะครับเดี๋ยวเราจะเสีย damage ฟรีนะครับก็รอให้มันเข้ามาในระยะของเรานะครับแล้วก็ค่อยเปิด skill ตัวนี้นะเพราะว่ามันทำ damage ประมาณร้อยกว่าล้านได้นะอืมประมาณร้อยกว่าล้านได้อยู่นะ ร้อยกว่าล้านถึงปะสิบเจ็ดจุดห้าคูณสี่อ่ะประมาณนั้นอ่ะเออถ้าจำไม่ผิดมันคูณสี่นะ ก็เดี๋ยวรอให้มันเข้ามาในระยะเนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับแถวๆหลังเวทีตรงนี้นะครับเราก็ค่อยกด skill ระเบิดเนาะ โอเคไป speedrun กันต่อคูณห้า โอเคครับผมวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเข้ามาถึงระยะของเจ้าโคนันแล้วนะครับผมนะเลือดบอสอยู่ที่แปดร้อยนะเดี๋ยวพี่จะกดนะครับเปื้องนะครับตรงนี้นะครับเห็นปะลดหัวไปเลยนะลดหัวไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะผ่านและจริงๆเนี่ยที่มันผ่านเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าตัวมิคาสะนะครับมัน buff มาใหม่นะ damage สี่ล้านหกเห็นปะเมื่อก่อนมิคาสะไม่ได้ damage เท่านี้นะครับอันนี้มันปรับมาใหม่นะครับเนาะวัยรุ่นโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนเนาะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์นะผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมใช้เวลาอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวินาทีก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมพี่ว่ามันก็โอเคสำหรับคนที่มีตัวประมาณนี้นะครับ ยังไงเนี่ยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ